ลงเลยเนี่ยนี่เจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มเจ้ากัดสอบฟาร์มกันทีเว้ย เจ้าก็ไล่สดไปนั่นที
แต่สิให้เว้าจังได
เอาเป็นยังไงครับคุณปอกคุณกี่เดือนแล้วคุณรักษายังไงก็ว่าไปถามสอบถามพ่อมันลงวิดีโอไปนั่นเลย
คุณแฮงเว้าบ่เป็นอยู่
ต้นเท่าไหร่อ่ะ
ถามกันไปเรื่อยๆอ่ะ
ว่ากันขายต้นไหม
ก็คุยไปนำคุยไปนำ
ต้น
ต้นก็โลละ5 บาท
โอ้โลละ5 บาทเหรอ
โลละ5 บาท นี่อ้อยมาท่านได้11 เดือนถ้า11 เดือนมันสิป่องอ้วนๆมันก็สิหวาน
โลละ5 บาทโอ้ต้นหนึ่งก็เป็น10 บาทเลยเว้ย
ขั้นต่ำขั้นต่ำขั้นต่ำ มันแล้วแต่ราคาแต่ต่อปีได้ อ้อยนี้เราราคามันไม่มันแล้วแต่ปี
ต้นหนึ่งละ2 โล3 โลแล้วเนี่ย ต้นละ 10 กว่าบาท
แต่ปีสมมติว่าเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7
สมมติว่าปีเนี่ย ขันอ้อยเขาราคาแพงเนี่ยปุ๊บเขาก็ติด อยู่เริ่มต้นที่5 บาทขึ้นไปว่าง่ายๆราคาเริ่มแต่5
เออ
บาทขึ้นไป
เว้าไป
ราคา5 บาทขึ้นไป
ทุกก้อนออกมา
โอ้
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปขายไปท่อนพันเราก็ขาย
70 บาท
อันนี้
ท่อนพันละ
โครงการนะก็ โครงการ
โครงการเหรอ วันนี้มันทำสองอย่าง ฟาร์มหนูพุก หนูพุกไงหนูพุกใหญ่นายพลนะครับฟาร์มชื่อฟาร์มหนู ชื่อฟาร์มหนูหนูพุกใหญ่นายพล
<laughs>
ฟาร์มอ้อยก็ฟาร์มเดียวกันนี่แหละมีสองรายการ
เลยครับป่าอ้อยเบิ่งนะครับ
ไปขอไปทีแล้วมาสัมภาษณ์เจ้าของตัวหน่อยเล่าว่าไป
นี่อ้อย7 เดือนนะครับ 7 เดือนเนาะ 7-8 เดือนนะอ้อย
นี่อ้อย8 เดือนอ้อย8 เดือน
เอา8 เดือน
3 4อุ้ย ได้ละ
ต้นนี้ ตัวนี้สุพรรณฝั่งนี้ตัวนี้จะเป็นสิงคโปร์น้ำผึ้ง
สิงคโปร์น้ำผึ้งอีก
นี่สิงคโปร์น้ำผึ้งตัวนี้
โอ้ ปกติเคยเห็นแต่สิงคโปร์ธรรมดา
สิงคโปร์น้ำผึ้งนี่พันมาจากร้อยเอ็ด
อันนี้หอมเนาะนี่เนาะ
สิงคโปร์น้ำผึ้ง
โอ้นี่เห็นบ่นี่
นี่แหละสิงคโปร์น้ำผึ้งตัวนี้สิงคโปร์น้ำผึ้ง
นี่ อันนี้ได้จักเดือนแล้วนี่
8 เดือนเท่ากัน
8 เดือนเท่ากัน
โอ้ยมันก็ตกประมาณพัน
8 เดือนไปสิงคโปร์น้ำผึ้งตัวนี้8 เดือน ตรงนี้ประมาณ300หลุม
โอ้300ลม โอ้ย
ตรงนี้300หลุม
โอ้30,000ตีไปหลุมเลยตีไปก้อนละ70 บาท
ลำละ40 บาทให้จ้ะ
40
ลำละ
โอ้
คิดเป็นลำ
คิดเป็นลำลำละ40 บาทกิโลละ5 บาท
นี่ก็คือ
ลำหนึ่งก็ต่อ
คำนวณใน
เกือบ2 โลอ่ะ
ขั้นต่ำเลย ก้อนละ70 บาทคือขั้นต่ำ
ตัวนี้ก็ มีปลานิล
โอ้สุดยอดป่ะเฮ้ย
ปลาตะเพียน ปลาทับทิม ตรงนี้ลงในประมาณ10,000 ตัว บ่อนี้อยู่ที่10,000 ตัว
ปลาทิมนะ
ลงแล้วนะ
ปลาตะเพียนทับทิม ปลานิล ตรงนี้เนี่ยประมาณ10,000ตัว
อันนี้พัน
นี่สุพรรณบุรี50
50คือออกแดงๆมันพันใหญ่เนาะ
มันเป็นที่ดิน
นี่เป็นดิน
ดินบ่สมบูรณ์
เป็นที่ดิน เป็นที่ดินมาสมมติว่าตัวใดปุ๊บ หาดินส่องแดดบอถือแดดปุ๊บมันสิออกเขียวเป็นอย่างคือพันธุ์เดียวกันมันคือจังตัวนั้นคือเขียวตัวนี้คือนี่
เฮ้ยตัวนี้
ซื้อมาที่หม่องเดียวกัน
แตกก้อนอย่างนี้เลย
มัน
ตัวนี้กำลังอันนี้ โอ้เดี๋ยวตัดจังทีเนี่ยดีด้วยเป็นปุ๋ยหอม
เนี่ยกำลังตัด ตัวนี้ก็บ่อปลาบางที่เราขึ้นไม่เต็มๆนั่น
โอ้ย
โอ้ยแค่นี้อยู่บ้านก็พอแล้ว
เอาตัวรอด บ่อนุ่นบ่อหุ่นปลากดได้ไหมจ๊ะ
สบายเลยเนี่ยว่ะ
บ่อหุ่นปลากด
แน่นอนเว้ยเฮ้ยไผว่าไอ้ก้อนกินบ้านนี่ว่าจังได๋มัน
เฮ้ย
โอ้นี่
แต่กันว่างไว้ว่าก็จะกลับมาอยู่บ้านแล้วไง
มันหิวเยอะแล้วด้วยไม่เห็นคนนี่
มันเห็นคนมันก็ขึ้นว่าน่ะ
โอ้ย
ป้าไปเดียว
โอ้ยปลาอะไรครับ
เนี่ยมีหอดครบเลยจ้ะ
แล้วก็โอ้ก็ไปเห็นอยู่ พาเมียมาเห็นอยู่บ้านมันดีวะ
โอ้ยเจ้าหลอดเลยเจ้านี่
นะ
สบายเลย
นี่มันอันนี้เนาะ ไปเห็นอยู่หน้าผมไหม แค่ไงเนาะ
นี่แหละ นี่แหละคอยคิดแบบนี้แหละ
ตัวนี้ประมาณไอ้ ตัวนี้ประมาณ2 เดือน
อันนี้2 เดือน
ประมาณไอ้เกือบ2 เดือนละต้นเกือบ2 เดือน แต่ต้นนั้นอยู่ประมาณ3 เดือน
เดี๋ยวที่นี่ที่นี่ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวจะใส่
วันนี้ก็ที่เอาขี้ฝุ่นใส่ที่มันทำแบบว่าขี้งัวขี้ควายใส่
ใส่โอ้ย หลักสูตรเลยเนาะ
แข็ง
โอ้ว่าสุดยอดเลย
จะได้แข็งบ่ แข็งสิได้เฮ็ดแข็งบ่
แข็ง
วางให้มันอ่อนๆเลยของมาเฮ็ดใหม่ๆอ่อนๆ
โอ้
เอ้ยตา
ฮะ
พ่อป้ามันอันนี้แล้วไอ้
ตัวนี้ปลาดุกตัวเราเป็น3-4 โลไปเลยนี่
เฮ็ดทางให้มันเฮ็ดทางให้มันดีแล้วไอ้มา ไอ้นี่ไหม เฮ็ดเปิดบ่อป้าให้เด็กน้อยมาตกป้า
fishing นะเฮ้ย fishing นะนี่
เอ้ย
เปิด fishing นะ
เออ ให้เด็กน้อยมาตกเบ็ดเนี่ย
เปิด fishing ไว้เลยเนาะ
เออนี่แหละ ขายอาหาร
โอ้ยเบิ่งเอาเอ้ย
เปิด fishing ป้า
เปิดทางเขาเส้นไหนมันถือไก่ทางนี้
บรรยากาศดีครับ
เนี่ยเปิด
นี่ก็เสียงหน่อย
เลยขายอาหารน่ะ มันเขาทางนี่เลยหมอ
เนี่ย
ยอมรับอยู่ว่าไอเดียมันสุดยอดเลย
ตัวนี้ก็ลงทุนไปแล้ว
เสื้ออยู่เบิดหลายอยู่แล้ว
แต่เฉพาะความนู้นนั่นเฉพาะเฮ็ด เพราะว่างานมันก็พูดถึงว่ามันก็มีงานอยู่แต่ก็เริ่มที่งานหลายอยู่ก็แจ้งเตือนว่า แต่ว่าพูดถึงว่าเฮ็ดงานก็ได้ หลายอยู่ แต่คือ
โอ้มีกันอยู่มาอยู่เมื่อแล้วครับคือว่าแล้ว
ป้านี่มันไม่น้อยๆนี่ไม่ว่าหา นี่บ่อีกเป็นไงไม่พูดมันปลูกไม้เลยวันนี้